เคยไหมคะที่อยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า ฉันจูนกับเขาไม่ติด ฉันจูนกับหัวหน้าไม่ติด ฉันจูนกับบอสไม่ติดเขาจูนกับทีมงานไม่ติด ในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่าจูนจริงหรือเปล่า ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เซฟด้วยนะคะ จะบอกว่าคำว่าจูนเนี่ยค่ะ ปกติแล้วจะมีสถานะเป็นได้ทั้งกริยา แล้วก็เป็นได้ทั้งคำนามเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นสถานะของคำกริยาเนี่ยค่ะ จูนจะมีความหมายว่า to change a part of a musical instrument so that the instrument produces the correct sound when played คำแปลก็คือว่าปรับเปลี่ยนบางส่วนของเครื่องดนตรีนะคะ เพื่อที่จะเวลาเล่นเนี่ยค่ะ สามารถสร้างเสียงที่ถูกต้องนั่นเองมาดูสถานะของคำนามบ้างค่ะ ก็คือ a series of musical notes นั่นก็คือหมายความว่าซีรีส์ของโน้ตเพลงดังนั้นจะสังเกตได้ว่าจูนเฉยๆเดี่ยวๆเนี่ยค่ะ ไม่สามารถใช้กับความสัมพันธ์ฉันจูนกับคนนั้นไม่ติดอะไรเงี้ยในการที่เราจะเอามาใช้เนี่ยค่ะ เราจะใช้ในโครงสร้างแบบนี้ค่ะ be tuned into somebody สมมติถ้าเราจะบอกว่าเขาเนี่ยเข้ากันได้มากขึ้นกับทีมงานของเขาเลยนะคะ เราจะสามารถพูดได้ว่า he's more tuned into his team นั่นเองนะคะ คือ be tuned into somebody นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะบอกว่า boss เนี่ยเข้ากันได้กับลูกทีมเป็นอย่างดีเลยนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า the boss is tuned into his team นั่นเองนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ